ท่านพ่อเจ้าบ้านั่นมาอีกแล้วหรือ อี้หลินไม่ต้องการแต่งงานกับเขา แต่อี้หลินต้องการแต่งงานกับท่านพ่อ เจ้าคือซูเฟิง เป็นผู้มีพระคุณของตระกูลเซียว ต้องขอบใจเจ้ามาก ไม่เช่นนั้น น้องชายของข้าก็ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง นายท่านชมข้าเกินไปแล้ว ข้าแค่ทำตามหน้าที่ของคนรับใช้ก็เท่านั้น เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่าไม่เลวไม่เลวยังหนุ่มยังแน่น แข็งแกร่งแต่ไม่ทะนงตัว ต่อไปก็มาอยู่กับข้านะ ไม่มีทาง ซูเฟิงเป็นของข้า ท่านพ่อจะเอาไปไม่ได้ ก็ได้ เออเออ แม่นางสองหมายความว่า แม้ชื่อเสียงของตระกูลเซียวจะเป็นที่เคารพของหลายคน แต่ที่สำนักก็ยังมีคนคอยตามกวนแม่นางสอง นางจึงอยากให้ข้าปกป้องนาง เป็นเช่นนั้นเอง ข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถปกป้องอี้หลินได้ ท่านพ่อของข้าดีที่สุด เจ้าควรจะไปหาอันเทียนหนาน ข้าไม่อยากไป เจ้าควรไปเจอเขาด้วยตัวเอง เพราะพ่อก็ไม่อาจปฏิเสธเขาได้ ลูกควรตัดสินใจด้วยตัวลูกเอง อืม อันเทียนหนาน อี้หลินของข้ากลับมาแล้ว อันเทียนหนาน ข้าเซียวอี้หลิน ไม่ใช่อี้หลินของเจ้า อี้หลิน ข้าได้นำเสื้อชั้นดีมามอบให้เจ้าด้วย ข้าได้เสื้อตัวนี้มาจากทางใต้ มันดูใส่สบายมาก เจ้าได้ชัยชนะมาจากสงครามทางใต้หรือ ใช่แล้ว ข้าบังเอิญชนะและฝ่าบาทได้แต่งตั้งให้ข้าเป็นขุนพล และในวันนั้นข้าจะประกาศงานแต่งงานของข้า เซียวอี้หลินจะต้องเป็นผู้ที่ทั้งอาณาจักรจะต้องอิจฉา เพราะความงามของขุนพลอย่างข้า ข้าไม่ฟังหรอก เจ้าจะคุยโม้โอ้อวดอย่างไรมันก็เรื่องของเจ้า ซูเฟิง ไปกันเถอะ หยุดนะอี้หลิน ขออภัย แม่นางสองไม่อยากจะยุ่งกับท่าน ท่านควรหยุดตามก่อกวนนางได้แล้ว เป็นลูกผู้ชาย ท่านก็ควรจะต้องให้เกียรติผู้หญิงบ้าง หลบไป ไม่มีทาง เจ้าเป็นใคร ข้าน้อยเป็นเพียงผู้ติดตามของแม่นางสอง และเป็นคนรับใช้ของตระกูลเซียว ไม่ทราบว่าคุณชายอันจะชี้แนะข้าได้หรือไม่ เป็นแค่ขี้ข้าก็อย่ามายุ่งเรื่องของเจ้านาย ไม่จริง เจ้าบ้านี่เป็นผู้ฝึกยุทธระดับสวรรค์ชั้นที่สอง ซูเฟิง ซูเฟิง เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ข้าข้าไม่เป็นไร อี้หลิน เจ้าถอยออกไป เจ้าลูกหมานั่นลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ เจ้ากล้าสั่งข้าหรือ อีอี้หลิน เจ้า หมานี่เจ้าลูกหมา กล้าบังอาจแตะต้องตัวอี้หลิน เจ้ากล้าหรือ อี้หลิน ปล่อยมัน ข้าจะสังหารมัน แม่แม่นางสอง ข้าข้ากลัวจังเลย แม้ว่าข้าจะต้องตาย แม่นางสองก็ไม่มีวันยอมแต่งงานกับเจ้า ซูเฟิง ทำไมถึงไม่ยอมแต่งงานกับข้า ท่านโอ้อวดเพียงเพราะได้เป็นขุนพล ท่านดูถูกแม่นางสองมากเกินไป แม่นางสองไม่เคยสนใจยศ ตำแหน่ง หรือเงินทองหรอก เว้นแต่ว่าเจ้าจะขึ้นเป็นอ๋องของอาณาจักรได้ หนึ่งปี ภายในหนึ่งปี <laughs> การจะขึ้นเป็นอ๋องไม่ใช่เรื่องง่าย แม้ว่าเขาจะโชคดีได้ขึ้นเป็นขุนพลก็เถอะ นอกจากนั้นจะต้องเป็นผู้ที่ฝึกยุทธที่มีระดับสูงมาก คงเป็นไปไม่ได้แน่ แค่เวลาเพียงหนึ่งปี เป็นความคิดที่ฉลาดมาก ถึงเวลานั้นข้าก็มีข้ออ้างที่จะไม่แต่งงานแล้ว ดี ถ้าข้าไม่สามารถขึ้นเป็นอ๋องได้ภายในหนึ่งปี ข้าจะเลิกยุ่งกับเจ้า แต่ถ้าเกิดว่าข้าขึ้นเป็นอ๋องได้ หวังว่าเจ้าจะรักษาสัญญา ภายในหนึ่งปีข้าจะคืนฝ่ามือนี้ให้แก่เจ้า ถึงตอนนั้นใครตายก็ไม่ผิด เจ้าหาที่ตายเอง ดี ถ้าเช่นนั้นข้าจะรอ ซูเฟิง เจ้า แม่นางสองไม่ต้องกังวล ซูเฟิง เจ้าไม่ควรไปท้าสู้เช่นนั้น เจ้ารู้หรือไม่ว่าอันเทียนหนานเป็นใคร บุตรชายตระกูลอันคนนี้ได้เข้าสู่ระดับจิตวิญญาณตอนอายุแค่สิบห้า เอาอายุได้สิบเจ็ด ก็สามารถเข้าสู่ระดับสวรรค์ได้ และภายในปีเดียวกัน เขาได้เข้าร่วมกองทัพ และได้รับความสำเร็จมามากมาย ตอนที่เขาอายุสิบแปด เขาเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถสอบเข้าสำนักขงจื้อได้ และได้รับการยอมรับจากปราชญ์ทั้งเจ็ดของสำนัก ผู้คนทั้งหลายในเมืองเฮ่อเฉิงแห่งนี้ ต่างก็ให้ความเคารพเขา ใครจะไปรู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ในระดับไหนแล้ว และอีกหนึ่งปีภายหน้า เขาจะไปถึงระดับไหน ช่องว่างระหว่างเจ้ากับเขามันห่างกันเกินไป ถึงแม้ว่าเจ้าจะเป็นคนฉลาดมากก็เถอะ จากคนธรรมดาเข้าสู่ระดับแปดภายในหนึ่งเดือน และเข้าสู่ระดับจิตวิญญาณภายในสองเดือน และต้องไล่ตามเขาให้ทันภายในหนึ่งปี แล้วก็ระดับ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ ซูเฟิง ข้าเชื่อว่าเจ้าจะต้องทำได้ แม่นางสอง ท่านไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่ให้ท่านแต่งงานกับเขาแน่นอน อืม เหตุใดถึงกลับมาเร็วเพียงนี้ เรื่องทั้งหมดก็เป็นเช่นนี้แหละท่านลุง เอ้ย เขาเป็นผู้ฝึกยุทธระดับสวรรค์ และยังเป็นขุนนาง เจ้าไม่ควรทำเช่นนั้น แม้ว่าเขาจะเป็นอัจฉริยะ แต่เขาก็เป็นเพียงมนุษย์ แม้ว่าเขาจะเป็นขุนนาง แต่เขาก็เป็นเพียงคนเดินดิน ตราบใดที่เขายังใช้เท้าเดินอยู่บนพื้น ข้าก็ไม่มีวันเกรงกลัว เฮ้ออ่ะอ่ะอ่ะ คำพูดเฉียบคมและยังแฝงไปด้วยความกล้าหาญ ไม่ทราบว่านายท่านพอจะช่วยข้าได้หรือไม่ ได้ข้าจะช่วยเจ้า นายท่านรู้หรือไม่ว่าวัตถุลึกลับอยู่ที่ไหน และหากเป็นวัตถุลึกลับสายฟ้าก็ยิ่งดี หากเจ้าต้องการวัตถุลึกลับสายฟ้าเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง เจ้าควรรู้ว่ามันอันตรายสักแค่ไหน ดังนั้นเจ้าไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้อีกต่อไป ข้าจะเป็นคนไปหาให้เจ้าเอง เซียวหลิน พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของท่านผู้ตรวจการ วันนี้ข้าจะต้องไปตรวจสอบที่ชายแดน เจ้าจงเตรียมของขวัญไปส่งมอบแทนข้า ข้า ข้าไม่ไปได้หรือไม่ เจ้าต้องไป ข้าขอตัวก่อน ข้าต้องไปเตรียมของขวัญ พวกเจ้าก็ไปได้แล้ว เจ้าตามข้ามาทำไม อะไร ห้องนี้ไม่ใช่ของข้าเหรอ นี่มันห้องของข้า ข้าก็นึกว่าเป็นห้องของข้าซะอีก โหแม่นางสอง ห้องของท่านสกปรกมาก ให้ข้าเข้าไปทำความสะอาดดีหรือไม่ เข้ามา